มากเลย แล้วผมก็คิดว่า คนที่ สร้างคำว่าแบรนด์คำว่าคนตื่นธรรมเนี่ยเป็นคนฉลาดก็คือว่าตัวจารย์เบียร์เองก็ดีเนี่ยมันทำให้เห็นภาพ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น ภาษา วิชาการเขาเรียกว่าเทคนิควิทยาการ เทคนิควิทยาการหมายความว่าสิ่งที่สร้าง เทคนิคที่สามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาได้ครับ
อืม
มันทำให้การผสมผสานนะครับ มันทำให้ผสมผสานของ การเข้าถึงธรรมะแบบกระชับสั้นตัดตรงไม่เยินเยอะไม่ ลีลาเยอะไม่ดัดจริตไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ตอบโจทย์สิ่งที่เขาสงสัยอยู่แล้วว่ามันจะไปทางไหนที่พอฟันโชะทีเดียว ไม่ว่าซ้ายหรือขวาฟันโชะทีเดียวไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบแต่ได้ฟันโชะแล้วก็เชื่อหรือไม่เชื่อแต่ถึงจุดหนึ่งแล้วพออาจารย์เวียแกยืนอยู่บนหลักการเนี่ยมันทำให้คนที่ลังเลสงสัยสับสนเนี่ยมีทิศทางนะครับ แล้วก็มันก็ไปท่านก็ไปอย่างเงี้ยในขณะที่
มันชัด
คณะสงฆ์เราเนี่ย ตัว เขาเรียกว่าส่วนเกินหรือว่าส่วนที่เป็นอารัมภบทส่วนที่เป็น เขาเรียกว่าบางคนก็เรียกว่าเปลือกหรือบางทีรุนแรงกว่านั้นคือเรียกว่าเนื้องอกอ่ะคือมันเยอะเกินไปเช่นว่าต้องมีพิธีกรรม ท่านพุทธทาสเนี่ยบอกว่า ภูเขาแห่งวิถีพุทธธรรม แปลว่า พุทธไทยเราหรือว่าคณะสงฆ์หรือว่าพุทธแบบเถรวาทไทยเราเนี่ยมีพิธีกรรม ที่เป็นเหมือนภูเขาขนาดใหญ่ ที่บดบังหรือว่าทำให้เกิดอุปสรรคในการเข้าถึงธรรมะ กว่าจะเข้าถึงธรรมะต้องอารัมภบทต้องมีพิธีการ คนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอย่างผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับก็คือว่า ตอนนั้นนะผมเป็นวิทยากรที่ท้องสนามหลวงเมื่อก่อนสนามหลวงเนี่ยเป็นให้เรามีพื้นที่ในการจัด เสวนาวันวิสาขบูชาวันอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็มีวันหนึ่งผมก็ขึ้นพาเนลบรรยายเสวนาแล้วก็มี อาจารย์ท่านหนึ่งเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในด้านธรรมะผู้หญิงนะครับอายุเยอะแล้วแหละท่านก็เล่าถึงประสบการณ์ที่ท่านได้เห็น ผู้หญิงคนหนึ่งนุ่งน้อยห่มน้อย ไปไหว้พระที่วัด นะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านก็รู้สึกไม่สบายใจขัดหูขัดตาท่านก็บอกว่าอีฉันเนี่ยก็เลยเห็นผู้หญิงคนนี้ นั่งก็แลบ กางเกงก็แลบเสื้อก็สั้นอะไรเงี้ยไหว้พระอยู่ฉันก็ขัดหูขัดตาก็เลยเอาเทียนเนี่ยที่ถืออยู่ในมือเนี่ยทำเป็นจุดธูปจุดเทียนเนี่ยแล้วก็แกล้งเดินไปใกล้ๆเด็กผู้หญิงคนนี้แล้วก็แกล้งให้น้ำตาเทียนเนี่ยหยดลงไปในส่วนที่มันนุ่งน้อยห่มน้อยอยู่
อืม
ส่วนที่เป็นข้างหลังอ่ะก็คือแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็สะดุ้งเลยก็รีบวิ่งหายไปเลยแล้วเขาก็หัวเราะด้วยความสะใจตอนนั้นผมก็ตกใจว่าเอ๊ะ วิธีคิดแบบนี้มันได้ด้วยเหรอนี่มันวิธีคิดของคนที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็นชาวพุทธจริงๆเหรอทำไมถึงโหดร้ายจังนะครับแทนที่คิดว่าเด็กคนนี้เขาอาจจะมีทุกข์มาอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจมาก่อนแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้วิธีการที่จะเข้ามาในวัดเขาอาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยจริงแต่เขากำลังไหว้พระอยู่
ผู้ปฏิบัติ ท่านอธิบายไหม
จิตใจของเขาในขณะนั้นน่ะใช่ทำไมเขาไม่อธิบายด้วยความเมตตาหรือไม่หาวิธีที่จะช่วยหา เรียกว่าเสื้อผ้าหรือ
มาคุมให้หรืออะไรแก้
เครื่อง มาคลุมให้หน่อย ด้วยความเมตตาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ประจวบกับผมก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือเรื่องโลกิยนิพพานนะครับนานแล้วแหละแล้วก็ของคุณเวียนเลียววาลินนะครับผมก็ชอบมากเลยเขาบอกว่าที่ว่า สำนักนักบวชแห่งหนึ่งนะครับที่มีคนมาปฏิบัติธรรมมาสวดมนต์เนี่ยแล้วก็ไหว้พระบูชาต่างๆเนี่ยนะครับก็มีนักบวชที่อยู่ในสำนักเนี่ยฝั่งตรงข้ามของสำนักบวชเนี่ยก็เป็นซ่องโสเพณีนะครับมีหญิงขายบริการอยู่ ในซ่องนั้นนะครับ จังหวะ เหมาะเคราะห์ร้ายนะครับก็ นักบวชรูปนี้ก็เกิดหัวใจวายตายไปพร้อมๆกับผู้หญิงโสเพณีที่อยู่ในซ่องพอดีคือตายพร้อมกันทั้งคู่อ่ะโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันนะ ปรากฏว่าขึ้นไปบนสวรรค์ทั้งคู่
ครับ
ปรากฏว่าเทวดาก็ กำลังจะตัดสินว่าใครจะต้องไปไหนนักบวชก็คิดในใจว่าฉันเนี่ยเป็นนักบวชฉันต้องได้ขึ้นสวรรค์แน่เลยส่วนนางคนนี้เป็นหญิงคณิกาหญิงโสเพณีเนี่ยต้องตกนรกแน่เลยปรากฏว่าตรงกันข้ามครับ เทวดาเนี่ยบอกให้นักบวชเนี่ยลงนรก ส่วนหญิงโสเพณีเนี่ยให้ขึ้นสวรรค์
ครับ
นักบวชก็ตกใจบอกเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ข้านี่เป็นนักบวชนะถือศีลถือธรรมมาตลอดเลย เทวดาก็บอกว่า ตอนที่ท่านอยู่ใน อาสมของท่านเนี่ยอยู่ในโบสถ์อยู่ในศาลาท่านเนี่ยท่านมองแต่ผู้หญิง มองแต่ผู้หญิงโสเพณีมองแต่ว่าเรือนร่างของหญิงสตรีเหล่านี้ ที่เมื่อไหร่ข้าจะได้ครอบครองนางอย่างนั้นอย่างนี้เกิดแต่กิเลสราคะตลอดเวลา
ครับ
นะครับไม่เคยรักษาศีลรักษาธรรมอย่างบริสุทธิ์จริงๆในขณะที่หญิงโสเพณีนางเนี้ยเขาจำใจที่จะขายตัวเพื่อแลกกับเงินเอาไปเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูลูกผัวจิตใจของเขาเนี่ยมองมาที่ศาลาโบสถ์วิหารเนี่ยแล้วก็น้อมจิตสักการะว่า ถ้าเกิดใหม่ชาติหน้าเนี่ยขออย่าให้ต้องมาเป็นหญิงคณิกาเลยขอให้ได้ไปมีโอกาสได้บวชเป็นพระภิกษุหรือว่าบวชเป็นนักบวชที่มีศีลราจริวัตรที่งดงามเนี่ยด้วยจิตอธิษฐานที่แตกต่างกันนะครับถึงแม้รูปปฏิบัติรูปแบบเนี่ยก็แตกต่างกันคนหนึ่งรูปแบบนักบวชแต่จิตใจฝักใฝ่ในราคะ ในการ ไม่มีศีลมีธรรมแต่อีกคนหนึ่งเนี่ย รูปแบบภายนอกเนี่ยอยู่ในซ่องโสเภณีแท้ๆถูกเขาย่ำยีร่างกายแต่ว่าจิตใจกลับสูงส่งก็เลยได้ ขึ้นสวรรค์ส่วนนักบวชคนนั้นเนี่ยก็ได้ลงนรกนี่ก็คือเรื่องเล่าที่ทำให้รู้สึกว่าเวลาที่เราได้เห็นอะไรแบบเนี้ยมันช่วยสลัดไอ้ตัวรูปแบบหรือเปลือกออกไปซึ่งก็คล้ายๆกับสิ่งที่อาจารย์เบียร์ทำอ่ะคือภายนอกเนี่ยจะเหมือนว่ามุทะลุดุเดือดดุดัน แต่ว่าภายในเนี่ยท่านกลับแฝงไปด้วยความอ่อนโยนและนุ่มนวลลุ่มลึกครับ
อืม ที่จริงคนบวชเป็นพระนี่เหมือนกับคนรู้กฎหมายเนาะ
ประมาณนี้
แล้วก็รู้กฎหมาย
ครับใช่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 
ว่ากระทำความผิดต้องคูณสองเนาะ
ครับ
มีเหตุผ่อนปลนเลยเนาะ
ก็อันเนี้ยเป็นเรื่องจริงนะครับก็คือหมายความว่าคนที่รู้กฎหมายแล้วเนี่ยแล้วไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยบาปกรรม
อืมเป็นพระนี่รู้บาปนะว่าอะไรทำบาปแล้วบาปนี่ต้องหนักกว่า
ใช่ครับ ครับหนักหนักมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคนที่เป็นนักกฎหมายเป็นทนายแล้วเอาความรู้ทางกฎหมายเนี่ยไปข่มเหงรังแกเดี๋ยวนี้ผมได้ยินเยอะมากเลยนะครับที่ว่าบางทีอ่ะบางคนเนี่ย
อืม อืม
แกล้งทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับกระแสสังคมอ่ะเรียกว่าแทงสวนใช่ไหมพอแทงสวนไปปั๊บแล้วก็คนอ่ะคอมเมนต์ในลักษณะที่ว่าเหมือนกับ
อืม
ตำหนิติว่าที่มันทำให้เข้าข่าย เขาเรียกว่าหมิ่นประมาทนะครับไอ้นี่ก็เลยรีบเลย รีบรีบ แคปหน้าจอเลยว่าไปฟ้องหมิ่นประมาทเพื่อถ่ายตังค์เขานะครับ อืม
อืม
ก็ประมาณนี้ครับก็คืออยากจะเตือน
สำหรับผมไม่มีนะผมสำหรับผมผมไม่มีนะผมไม่อยากให้ใครฟ้องกันมีอะไรก็พูดคุยกันจะให้ผมเจรจาช่วยผมก็ยินดีหมดนะผมคุยกับทุกฝ่าย
นั่นน่ะสิ ซึ่งจิตใจของทนายพัฒน์ดีไงครับแต่จิตใจทนายบางคนเนี่ยคือผมว่า ต่ำตมมากเลยถึงแม้จะอ้างว่าทำงานรับใช้พระพุทธศาสนาอย่างนั้นอย่างนี้แต่จิตใจสกปรกโสโครกก็มีนะครับผมเจอมาแล้วผมก็รู้สึกว่าคนแบบนี้ไม่ควรที่จะ ไปให้ค่าอะไรมากและควรจะดำเนินการอย่างถึงที่สุดครับ
อืม ว่ากันไปให้อภัยกันไปคุยกันไปคุยกันไปได้เป็นเพื่อนกันไปนะ
น่าใช่ เราก็ไม่ได้คิดร้ายกับใครนะแต่ว่าเราก็ไม่ต้องรู้ทันคนน่ะเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้มันก็มีหลากหลายนะผมยิ่งหลังๆผมมาจับงานเรื่องอะไรฮะเรื่องเกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
หนักหนักอันนี้คนก็โกงกันเป็นบ้าเลยนะเยอะแยะไปหมดเลยคน
อ่า ครับครับ
ว่าจิตใจดีรวยดีไปหมดทุกเรื่องเนี่ย นะฮะ
ครับ
โกงนะ นี่
ใช่ครับเดี๋ยวนี้โกงเยอะมากเลยอย่างเช่นผมมาทำเคสเรื่องหมอบงหมอบุญเคสนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยโอ้โหโกงเป็นหมื่นๆล้านเลยครับ
เราสอบข้อเท็จจริงไปปั๊บเราก็ไม่นึกว่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออก็ไม่รู้ล่ะจริงไม่จริงก็ให้ศาลตัดสินไป แต่ว่ามันพอเรารู้ถ้าเราไปรู้เยอะๆบางทีเราก็พูดออกสื่อออกอะไรไม่ได้เนาะแต่ว่าเห็นปั๊บเนี่ย
อืม ครับ
เราก็ได้แค่โอ้
อืมอืม
โอ้อย่างนี้คนเราเนาะ
ก็สุดท้ายก็คือ ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการสอนหรือเทคนิควิธีการในการสอนพระพุทธศาสนาเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ เราอ่ะ ไม่ค่อยใช้สื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ในแง่ของเนื้อการทำรูปแบบให้น่าสนใจอ่ะ
ครับ
ปัจจุบัน เด็กเนี่ย เยาวชนเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็สนใจเรื่องของธรรมะนะแต่ว่าเพราะเราเอาอะไรไม่รู้ไปปิดกั้นทำให้การเข้าถึงธรรมะยากขึ้นนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้เด็กๆเนี่ย ห่างไกลหรือแม้อย่าว่าแต่เด็กเลย
เนี่ย ยิ่งออกมาจากยุคนี่เด็กสนุกด้วยเลยนะผมบอกก่อนนะเห็นพระนี่สนุกไปด้วยเลยนะพ่อแม่พาด่าก็ด่าพระไปด้วยกันเลยนะ
ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ อืม ครับ อืม
พาด่าพระด่าไปด้วยนะลูกเนี่ย
ก็เลย นั่นสิคือผมเนี่ยเคยออกรายการตอนนั้นกับท่านปีนเสาเนี่ยผมก็ออกตัวเลยว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ผมสอนมาดีนะว่า เขาเรียกว่าอย่าไปว่าพระ ต่อให้พระเนี่ย
นี่ไงที่
จะไม่ดียังไงเนี่ยก็ยังเป็นพระศีลท่านก็ยัง สูงกว่าเราเนาะเราอย่าไปครับ
นี่ไงพูด เอาหล่อไงพูดเอาหล่อไงพูดเอาหล่อ
นั่นแหละเขาเลยโดนบอกว่าพูดเอาหล่อ
เมื่อเช้าผมก็โดนไปพูดเอาหล่อพอผมพูดเริ่มพูดยาวเริ่มทฤษฎีเยอะพูดเอาหล่อพูดเอาหล่อนะ
ผมว่า อืม ก็
เมื่อเช้าผมก็โดนพระอาจารย์แซวมาเหมือนกันพูดเอาหล่อ
ผมก็เลยบอกว่าผมไม่พูดก็หล่ออยู่แล้วอะไรเงี้ย <laughs> หยอกนะครับหยอกหยอกแต่เอาเป็นว่าผม อยากจะสื่อสารนะถ้าคนที่เป็นทนายความเป็นพระเป็นหมอเป็นอะไรที่เป็นอาชีพที่ควรจะมีจริยธรรมจรรยาบรรณหรือเป็นครู สูงกว่าคนอื่นเขาเนี่ยจรรยาบรรณสูงกว่าคนอื่นเขาเนี่ยก็ควรจะต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่าง ทุกวันนี้ที่สังคมมันเลวร้ายเพราะว่าเรามีคนที่
ครับ
เป็นหมอและไม่ใช่หมอนะไปหลอกลวงเขาอย่างหมอบุญ หรือเป็นพระที่ไม่ทำหน้าที่ของพระที่ดีนะครับไปเรียกร้องหาเงิน 20,000 ล้านอะไรเงี้ยไปปีนสงปีนเสาเรามีทนายความที่ไปเข้าข้างลัทธิที่มันเป็นเนื้องอกแปลกปลอมขึ้นมาแล้วก็ไปไล่ฟ้องไล่รังแกคนอื่นเขาบาปกรรมทั้งหมดเนี่ยมันไม่ตกกับใครหรอกครับตกกับตัวของคนที่ทำแล้วก็ตกกับลูกหลานของเขาเอง นะครับมันเชื่อผมเถอะครับกฎแห่งกรรมเนี่ยมันยุติธรรมเสมอไม่ว่าคุณจะนับถือพุทธหรือไม่นับถือพุทธคุณจะนับถืออะไรก็แล้วแต่คุณจะอ้างว่าคุณทำเพื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวคุณเองเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของคุณเองเนี่ย
อืม
คุณจะรู้สึกตัวถึงตอนนั้นอ่ะผมว่าสายไป
อืม
ครับก่อนจะรู้ตัวก็สายไปครับ
อืมกลัวเหมือนกันเมื่อรู้ตัวปั๊บทุกอย่างสายไปหมดแล้วมันไม่สามารถเอาคืนมาแล้ว กฎบ้านเมืองมีกติกามันมีมันเดินไปแล้วมันย้อนไม่ได้
อืม ครับ อันนี้ก็มีคุณกุ้งนางพูดถูกนะแต่ก่อนคุณแพรรี่อาจารย์สมปองที่ยังบวชอยู่สอนธรรมะแนวใหม่เลยมีปัญหาคือผมมาชอบฟังอาจารย์สมปองมากเลยนะ อาจารย์ไพรวันหรือคุณแพรรี่ก็เหมือนกันแต่ผมชอบอาจารย์สมปองคือตลกดีอ่ะ
ในยุคนั้นก็สุดของยุคเหมือนกัน
ตลกนะ
เป็นสุดของยุคถ้าไม่สอนยุคคนก็ไม่ฟัง
ตลกแล้วท่านก็มีโอกาสบรรยาย ใช่ถ้าไม่เทศแบบนั้นอ่ะคนก็ไม่ฟังจริงๆแล้วก็ รู้สึกว่าห่างไกล นะห่างไกลแล้วผม
ตอนนี้คนเริ่มจะมาทางอาจารย์เบียร์เยอะคือเอาฟังเขาด่าก่อนหลังๆมาเขาเริ่มพาเข้าสู่พิธีการเยอะขึ้นนะ
ครับ
หลังๆมาพอคนตามได้เยอะขึ้นแล้วหลังๆมาเริ่มมาพาสู่พิธีการเยอะขึ้น
ไม่ผมว่าอาจารย์เบียร์ก็ยังไม่ได้เน้นพิธีการเลยแต่ว่าเน้นข้อธรรมที่เป็นตัวแก่นแกนนะเพราะว่าเวลาอาจารย์เบียร์เขาจะจับประเด็นได้ว่าคนสมัยเนี้ยสมาธิสั้นถ้าเยินเยอะยืดยาวเยอะแยะมากเนี่ยก็ไม่อยากฟังแล้วเปลี่ยนคือการตัดสินใจเนี่ยมันเร็วกว่าเดิมไง
อีกหน่อยคนตามเยอะๆเนี่ยผมว่าได้เข้าสู่พิธีการที่มันถูกต้องอ่ะน่าจะเยอะขึ้น
ใช่ใช่ใช่ก็อย่างนั้นถูกต้องครับ
เออมันก็จะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องอนุโมทนานะที่เราจะได้คนอย่างอาจารย์เบียร์ได้อะไรต่างๆเหล่านี้มาช่วยครับ
แต่ก่อนที่จะได้เป็นเพชรเม็ดงามนี่ก็ต้องโดนขูดโดนขัดโดนเกาโดนหลายอย่างนะกว่าจะเหลือแต่เพชร
<laughs> เป็นธรรมดา เป็นธรรมดา เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็เติบโตยากอะแต่ว่า อย่างว่าแหละพอถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่า โลกของเราเนี่ย กิเลสเอยอะไรเอยเนี่ย มันก็จะค่อยๆ ครอบงำอ่ะคือเราจะไปคาดหวังว่าทุกคนจะเข้าถึงเข้าใจธรรมะเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้
อืมใช่
เออ
ผมอยากสัมภาษณ์เธอพระสองรูปลูกตถาคตกับทางพระอาจารย์สันติเนี่ยอยากถามมากเลย
ครับก็ประมาณนี้
จะได้มีโอกาสหรือเปล่า
อืม
ขอไปแล้วไม่ยอม
<laughs>
สัมภาษณ์เองว่า
ไม่หรอกแต่ท่านลูกตถาคตบางทีก็แรงไปผมว่าท่านก็แรงไป
นี่แหละผมก็เลย
จะอ้างอะไรก็แล้วแต่ มันแรงแรงจนผมแบบรู้สึกว่าโอ้โหนี่คนอยู่ในผ้าเหลืองแรงขนาดนี้เลยเหรอพูดจาแรงขนาดนี้เหรอ
อืม ผมก็รอ
แล้วก็สำนักพุทธก็อ่อนแอเกินไปสำนักพุทธก็คือ ตั้งรับจนตั้งหลับเลยอะ
รอ
ตั้งหลับคือว่า <laughs> ตั้งจนหลับเลยอะทำอะไรไม่เป็นอะ
ตอนนี้มองอย่างนั้นใช่ไหมว่าอ่อนไป
อืม อ่อนมากครับ
แต่พูดของนี้ก็ไม่ได้นะเพราะศาสนา
อืม ทีนี้มันก็อันนี้ก็น่าคิดนะรัฐธรรมนูญไทยมาตรา 67 เนี่ยในรัฐธรรมนูญไทยฉบับปัจจุบันเนี่ยนะฮะปีพุทธศักราช2560 มาตรา 67 นะครับมี 4 อนุมาตราเนี่ยก็พูดถึงเรื่องการคุ้มครองพุทธศาสนาเถรวาทไว้นะครับซึ่งถือเป็นครั้งแรก ในโลกก็ว่าได้หรือว่าครั้งแรกในการที่เกิดมีรัฐธรรมนูญมา ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยนะครับก็แสดงว่าการให้ความสำคัญกับพุทธศาสนาเนี่ยแบบเถรวาทด้วยนะ เป็นหัวใจสำคัญครับ
อืม
อืม อืมก็ แล้วทนายพัฒน์เป็นไงเนี่ยทนายพัฒน์จบที่ไหนเนี่ย
ผมจบนิติศาสตร์รามคำแหง
ผมอยากไปเรียนกฎหมาย เออผมว่าอยากไปเรียนรามมันยากไหม
จบนิติศาสตร์ ไม่ยากนะจบ2 ปีครึ่งอยู่พี่
อ๋อเหรอ เออผมว่าไปเรียนบ้างดีกว่าแล้วก็ต้องไปสอบตั๋วทนายใช่ไหม
ไม่ยากไม่ยากหรอกมันอยู่ที่คนตั้งใจที่ถ้ามีเวลาแล้วก็ตั้งใจทุกอย่างมัน ไม่มีคำว่ายากอ่ะแต่ถ้าไม่ตั้งใจหรือว่าอ่อนแอมันก็ยากหมดทุกอย่างนั่นแหละคนเนี่ย
อืมอืม
อยู่ที่ว่าหนึ่งเรามีเวลาแค่ไหนเนาะ ถ้ามีเวลามันก็ได้หมดแหละแล้วก็ใส่ใจจริงๆถ้าเรารักจริงๆเรา
อืม
ก็จะดูหมดทุกอย่างแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเรียนแบบไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่ชอบมันก็ไปไม่รอดหรอกทุกอย่าง แค่นั้นเองอยู่ที่ว่าเรา
ใช่ก็จริงนะ แล้วทำไมทำไงถึงจะให้ทนายบางคนจิตใจดีเหมือนทนายพัฒน์ได้บ้างมีไหมทนายแบบทนวยอะไรตัวนั้นอ่ะ
ตั้งใจหรือเปล่า
ให้มีจิตใจดีเหมือนทนาย
พี่ก็
พัฒน์บ้างได้ไหม
พี่ก็อย่าไปยึดติดเยอะปล่อยแต่ก่อนผมก็มีปัญหากับพี่ธรรมราชอะก็มีปัญหากันเยอะแยะไปหมดแหละเพราะว่าเคยว่าความกัน
ไม่ ไม่เขาไล่ฟ้องคนอื่นไล่ฟ้องเงี้ยผมว่าเป็นบาปเป็นกรรมนะถ้าเตือนเขาหน่อยได้ก็ดีนะ ไปไล่ฟ้องคนที่อยู่เชียงใหม่เขาจะเอาคืนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะฟ้องคืน
หรอก อันนั้นไม่รู้ด้วยเลยแต่ผมไม่มีตอนที่ผมไม่มีนโยบายฟ้องใคร
เออ แล้วก็ เออเขาไปไล่ฟ้องแค่คอมเมนต์นิดเดียวเขาไปไล่ฟ้องคือขยายผลไงคือหารู้ไหมว่าเขาเป็นใครคือไม่รู้จักเขาแล้วไปไล่ฟ้องเขาอย่างเงี้ยนะแล้วก็เขาก็เตรียมตัว อะไรต่างๆอืม
ผมกลัวหลายอย่างผมไอวิธีการการฟ้องกันกระสู้กันตามกฎหมายคือหนึ่งเนาะไม่อยากให้มีการฟ้องกันเนาะแต่ถ้าสองเนี่ยถ้าไม่ได้จริงๆก็ฟ้องก็ถือว่าเป็นมาตรการที่รองลงมาเนาะ
อืม
แต่มันอาจจะไม่ฟ้องหรือมันจะมาตรการสามหรือดิ
ไม่มันอยู่ที่จิตใจอ่ะถ้าจิตใจดีมันจะไม่เที่ยวไล่ฟ้องไล่งับคนอื่นเขาแบบนี้แหละเชื่อผมอะ ถ้าจิตใจมันมีปัญหาอะไรก็
อืม มาตรการสามก่อนนะดิมันจะมีปัญหาไม่ชอบแบบนั้นมากกว่า
อืม แล้วพอฟ้องนะผมบอกเลยคนจะแค้น แค้นแล้วก็มันจะไม่ได้จบแค่เรื่องของการใช้กฎหมายอย่างเดียวไง
ใช่
อืม
ไม่ควรฟ้องนะยิ่งทำตัวเป็นคนสาธารณะยิ่งไม่ควรฟ้องเลยเหมือนผมก็แนะนำท่านอาจารย์เบียร์ไปอยู่เหมือนกันว่าไม่ควรฟ้องพยายามที่
ใช่ไหมฮะใช่ครับ
อดทนให้มากที่สุด ถ้าอดทนไม่ได้จำเป็นต้องฟ้องก็ต้องฟ้องจริงๆ แต่ถ้ามันอยู่ในวิสัยที่ให้เขาพูดไปยังไงเราก็ประชาชนเขาตัดสินเองได้อะ
อืม
ก็ต้องปล่อยปล่อยไป
อืม
แต่ว่ามันเป็นการที่มันจะตรวจสอบเราด้วยเนาะ ตรวจสอบเราในตัวด้วยถ้าเราผ่านพ้นจุดนี้ไปได้ก็คือจบทุกอย่างก็คือขาวสะอาดหมด
ครับ
การที่จะเป็นคนดีคนเด่นคนดังดังของสังคมต้องถูกการตรวจสอบนะถูกไหม
ใช่ครับไม่มีทางอ่ะไม่มีผมยังไม่เห็นใครเลยนะที่ดังมาแล้วไม่มีใครแบบ
เมื่อมี มาหมดแหละ
มา อะไรนะชอบ100%อ่ะมันต้องมีบ้างมีเรื่องให้แซะเรื่อง อะไรเงี้ยเออ
อ่า
ถ้าคุณอดทนผ่านไม่ได้คุณดังไม่ได้เอาจริง
อืมถ้าไม่สายล่อฟ้าก็ไม่ดัง ผมทัวร์มาสามรอบแล้วผมพอแล้วนะผมไม่เอาแล้ว
อืม อืม
อยู่ได้แล้วทุกวันเนี้ย
อืมอืมอืม
พี่อี้มีกี่คดีครับตอนนี้มาถามหลายคดี
<laughs> ตอนนี้อ่ะผมมีที่ตะนวยฟ้องอยู่คดีหนึ่งแล้วก็มี
ฟ้องมาฟ้องกลับฟ้องมาฟ้องกลับก็สนุกก็เอากันไปมากกันไป
ว่ากันไปแต่ผมก็ฟ้องกลับอยู่แล้วเพราะว่าไอ้ที่ผมที่มาฟ้องมาแทบจะไม่มีประเด็นอะไร นะครับ
ผมขออย่างเดียวนะฟ้องคดีคนอื่นผมได้ตังค์นะคดีตัวเองผมไม่อยากทำ
อืมนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมฟ้องกลับผมก็เอาตังค์ไปทำบุญดีแล้วเพราะตอนนี้ผมให้ทนายที่เป็นทนายการเมืองอ่ะที่เขาทำถนัดเรื่องการเมืองมาฟ้องมาสู้คดีให้เพราะฉะนั้น คนนี้คือโคตรเทพเลยครับสู้คดีเกี่ยวกับพวกเนี้ยหลุดหมดเขาหัวเราะเลยพอเห็น
บางทีทนายที่เป็นมือทำงานจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ทนายที่ออกสื่อนะ เอาพูดกันตรงๆทนายออกสื่อ
อืม โอ้ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ทนายออกสื่อถามว่าเก่งไหมจะบอกว่าทนายที่ออกสื่อเขาไม่เก่งเป็นไปไม่ได้นะเขาก็เก่งระดับหนึ่งคือคนเรามันไม่ได้มีคนเก่งทุกเรื่อง
ใช่ใช่
มันเฉพาะของใครของมันเหมือนกันนะพี่
ครับ
ผมข้ามไปทำคดีการเมืองผมก็ทำไม่ได้ เหมือนให้ผมข้ามไปทำคดีศาสนาผมก็ไม่รู้ลึกขนาดนั้น
อืม
อย่างเงี้ยมันเรื่องใครเรื่องมันนะ
อืม ใช่เพราะว่าอย่างทนายที่ออกสื่ออะทนายผมส่วนใหญ่นะไม่ออกสื่อเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเสียเวลามานั่งโฟกัสกับ ต้องออกส่งออกสื่อต้องอะไรเงี้ยเขาไม่ถนัดไงคือถนัดใครถนัดมันดีกว่า
บางคนนี้พูดไม่เก่งไงแต่ทำงานได้บางคนทำงานไม่ได้นะพูดเก่งอย่างเดียวเช่นทนายพัฒน์อย่างเดียวพูดเก่งอย่างเดียว
อืม อืม ครับ อืม
ทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยมันแล้วแต่คนนะเนาะแต่ก็คนที่เป็นทำงานจริงๆก็ไม่ค่อยอยู่ในสื่อเราก็เห็น
แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะทนายที่เก่งๆเนี่ยก็คือว่าจะลึกมากเลยจะแบบว่าดูประเด็นแหลมคมแบบว่า อืม
ดูทุกประเด็น
ครับแหลมคมมากเลยอย่างกรณีที่ว่าฟ้องมาเนี่ย นะก็คือเขาดูแม้กระทั่งว่าคุณ รับรู้ที่ไหนคุณเปิดดูที่ไหนเพราะว่าไอ้ทนายไอ้เนี้ยไอ้หน่วยเนี่ยมันแกล้งฟ้องผมที่หนึ่งแล้วไปฟ้องคนคอมเมนต์อีกที่หนึ่งไง เออนึกออกไหมฟ้องคนละจังหวัดแต่ฟ้องผมก่อนแล้วก็ไปฟ้องโดยปกติเวลาคนเราอ่านเปิดดูเฟซอ่ะมันจะต้องอ่านเฟซแล้วก็อ่านคอมเมนต์ในวันเดียวกันในสถานที่เดียวกัน โดยปกตินะใช่ไหมคนทั่วไปอ่ะเราเฟซเรื่องเนี้ยเรื่อง A อ่ะ ก็จะเปิดลงมาเลยดูแล้วเอ้ยคอมเมนต์เขาว่าอะไรมั้งอ๋อเออเฮ้ยถ้ามันเห็นหมิ่นแล้วก็ฟ้องที่เดียวกันแต่มันจงใจฟ้องสองที่มันก็เป็นช่องโหว่ไงว่าอ๋อมึงตั้งใจแกล้งเขา
ไปว่ากันตามมาตราอะไรนะฟ้อง
อ่า เออว่าตาเออ
ฟ้องไม่สุจริต 116 656/1/2อะไรไม่รู้จำได้
ใช่ อืมแกล้งฟ้องเท็จให้ผู้อื่นรับ172
ว่า
17273จำไม่ได้เหมือนกัน
ศาลเจอศาลยกนะยกแล้วนี่เลยนะศาลดูไม่สุจริตในศาลมันเป็นข้อกฎหมาย
เออ ใช่ฟ้อง ใช่ฟ้องกลับเลย สนุกเลยครับตอนนี้ก็เพราะว่ามันมี มันมีหลายมาตราที่หลังๆเนี่ยให้สิทธิ์ของผู้ที่ถูกฟ้องเนี่ยเยอะขึ้นอย่างเช่นให้มาตรา165/2หรืออะไรเงี้ยที่ให้สิทธิ์ว่าสามารถชี้แจงได้แล้วก็ถ้ามีข้อขัดแย้งที่ศาลรู้ได้ด้วยศาลเองก็ได้นะว่ามีความขัดแย้งกันมาก่อนมีอะไรกันมาก่อนและไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยโดยพฤตินัยโดยนิตินัย
อ่า ชี้แจง อืม
ก็เป็นเหตุให้ยกเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหม สนุกเลยครับคราวนี้ทนายผมบอกเลยทนายพัฒน์ว่าคนเราเดี๋ยวนี้จะไปใช้สิทธิ์เลอะเทอะแบบพร่ำเพรื่อเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืมเป็นห่วงทั้งสองฝ่ายเลยผมขออยู่กลางนะกลางใจเมียหลวงนะ
นั่น
<laughs> ใครจะมองว่าผมไม่เป็นกลางเรื่องเขานะเพราะผมบอกเสมอว่าผมกลางใจเมียหลวงอย่างเดียว นอกนั้นไม่สนใจ
เจ็ดตำรวจกระทืบผิดคนมีสิทธิ์จะกลับมารับราชการได้ไหมก่อนอื่นผม เป็นคนประสานงานให้เขาได้ไปออกรายการโหนกระแสนะผมบอกเลยผมวันนั้นเจอเขาพอดีที่กองปราบแล้วก็เลยติดต่อให้แล้วก็พอดี
ครับ
แต่ว่า ข้อกล่าวหาที่โดนกล่าวหาก็คือ น่าจะมี3ส่วนนะทำร้ายผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้รับอันตรายถ้าสาหัสก็อีกเรื่องหนึ่งและอันที่2คือ157และอันที่3เนี่ยที่คนอาจจะเล่นคือพรบอุ้มซ้อมทรมาน นะครับซึ่งอันเนี้ยจะหนักหน่อยคุก15ปีแต่ว่า
อืม
ถ้าซ้อมทรมานคืออาจจะเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้เพราะเขาก็อ้างเหตุว่าเขาปฏิบัติหน้าที่ว่าคนนี้เขาอาจจะผิดหลงในข้อ สำคัญก็คือว่าทั้งทะเบียนรถทั้งอะไรเงี้ยไม่ได้รอบคอบพอแล้วก็รถมันก็อยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันสีแบบเดียวกันยี่ห้อแบบเดียวกัน แต่ว่าไอ้ข้อหาทำร้ายร่างกายของรอดยากแล้วก็ละเว้นปฏิบัติหน้าที่อาจจะ มันก็ตีความยากนะเพราะว่าไอ้การละเว้นปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันต้องมีเจตนาพิเศษ เจตนาพิเศษก็คือว่าต้องจงใจที่จะ
อืม
ประพฤติชั่วประพฤติไม่ชอบอ่ะเนาะแต่อย่างกรณีเนี้ยก็จะถือว่าจงใจที่จะประพฤติไม่ชอบเลยอ่ะก็อาจจะผมไม่รู้นะไม่นักกฎหมายเพราะนั้นไม่ตีความดีกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปเข้าข้างพลาดนิดเดียวนี่เป็นเรื่องเลยนะเดี๋ยวหาว่าไปเข้าข้างตำรวจ
อืม เราก็ทำตามหน้าที่เราแหละให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายพี่
ใช่ครับ
เป็นคนกลางสังคมใครมาก็พยายามดูข้อเท็จจริงก็เบื้องต้นนั่นแหละส่วนนอกนั้นก็เป็นหน้าที่เราเป็นแค่สะพานเนาะทำให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองผู้ดูแลไป เราก็สามารถ
อันนี้นะอันนี้ทนายพัฒน์น่าตอบให้เขานะคุณปลาปลาก็นี้จ่ายดอก เกินต้น แล้วตอนนี้จ่ายดอกช้าเขาปรับวันละ100ดอกร้อยละ 15
ผิดกฎหมายแหละ
ถ้าเราหยุดจ่ายจะเป็นไรไหม
ถ้าตามหลักกฎหมายว่าเขาไปฟ้องเรา
ถ้าเป็นผมนะ ให้ทนายตอบ ถ้าเป็นผมผมให้ไปแจ้งความไว้ก่อนเลยครับเพราะอันนี้มันผิดกฎหมายแล้วครับ
มันก็ผิดกฎหมายอยู่พี่แต่บางทีนี้ก็รู้นะว่าผิดกฎหมายแต่ไปกู้เขานี่ก็เห็นใจสองทางเลยนะอันไหนที่มันอยู่ในวิสัยที่มันเกินไปบ้างแต่มันไม่หนัก
ไม่ให้ตำรวจมาเจรจาไงคือจ่ายดอกเกินต้นแล้วไง
เอออันไหนที่มันพออยู่วิสัยที่มันเอ้ยนี่หน่อยนึงอ่ะก็คุยกันแต่อันไหนที่มันโหดจริงก็จำเป็นจะต้องใช้กฎหมายก็ว่ากันไปเนาะอารมณ์อร่วยกัน ก็ไม่ได้ขัดนะขอบคุณพี่อี้มากครับ
โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ
มีอะไรคุยกันพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับได้ครับสวัสดีครับ